ลี่ยนแปลงนะคะท่านหัวหน้ากลุ่มนะคะท่านนักวิชาการและผู้เข้าร่วมประชุมซูมทุกท่านนะคะค่ะเดี๋ยวช่วงนี้ขออนุญาต ได้ทดสอบเสียงนิดนึงนะคะได้ยินเสียงชัดไหมคะจากส่วนกลางค่ะ
เจนครับ ได้ยินจากเมืองกาญไหมครับ จากกาญจนบุรี จากกาญจนบุรีได้ยินชัดไหมครับ
ขอบคุณค่ะ
ได้ยินชัดครับ
ค่ะได้ยินชัดเจนค่ะ
คุณ
พอดีท่าน
เพื่อนขอ
ผอ.สถาบันเพิ่งประชุมเสร็จอีกแห่งนึงนะคะก็รีบมานะคะเดี๋ยวถ้ายังไงรอสักนิดนึงนะคะ เวลาสักสองนาทีถ้าท่านยังมาไม่ถึงที่นี่เราก็จะเริ่มดำเนินการซักซ้อมความเข้าใจเรื่องของการประกวดผู้นำการเปลี่ยนแปลงในระดับดีเลิศนะคะ
จังหวัดเพชรบูรณ์ทดสอบเสียงครับ
จังหวัดอะไรนะคะเมื่อกี้ค่ะ
จังหวัดเพชรบูรณ์
ได้ยินเบามาก เพชรบูรณ์เบาค่ะ
ทดสอบครับจังหวัดเพชรบูรณ์ได้ยินเสียงหรือเปล่าครับ
ได้ยินชัด
ชัดเจนค่ะ
ครับขอบคุณครับผม
ขออนุญาตเริ่มกิจกรรมของการประชุมนะคะในกิจกรรมที่หก
อ๋อ
การประกวดผู้นำการเปลี่ยนแปลงในระดับดีเลิศประจำปีงบประมาณพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะคะซึ่งมีด้วยกันทั้งหมดอยู่สิบแปดตำบลเราจะดำเนินการประกวดในระหว่างวันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายนถึงวันที่ สอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะโดยทางระบบซูมนะคะณห้องประชุม ห้าศูนย์ศูนย์หนึ่ง กรมการพัฒนาชุมชนค่ะ ตอนนี้ท่านผอ.สถาบันท่านมาแล้วนะคะสักครู่หนึ่งนะคะ สำหรับประเด็นในการนำเสนอนะคะในวันนี้จะนำเสนอด้วยกันอยู่สี่ด้านนะคะก็คือหนึ่งประเด็นที่หนึ่งเป็นเรื่องของเกณฑ์การประกวดผู้นำการเปลี่ยนแปลงในระดับดีเลิศนะคะ กำหนดการประกวดค่ะในห่วงระหว่างสี่วันนะคะคือวันที่ ยี่สิบเก้า ถึงวันที่ สอง กรกฎาคมนะคะประเด็นที่สามที่เราจะพูดคุยกันในวันนี้คือการบริหารจัดการเวลาในการประกวดในการนำเสนอนะคะทีมละหกสิบนาทีนะคะและประเด็นสุดท้ายเป็นสิ่งที่ผู้ผู้เข้าประกวด สิบแปด ตำบลดีเด่นต้องเตรียมความพร้อมนะคะขณะนี้ทางท่านผอ.สถาบันการพัฒนาชุมชนนะคะท่านมาถึงในที่ประชุมแล้วนะคะขออนุญาตเรียนเชิญค่ะ
ขอบคุณครับ
พบกัน
ครับเรียน พี่น้องนะฮะทั้งสิบ สิบแปดจังหวัดนะครับที่เป็นที่หนึ่งของแต่ละเขตตรวจนะครับเนื่องจากว่าตัวหนังสือเนี่ยที่จะแจ้งรายละเอียดเนี่ยนะครับอยู่ระหว่างการลงนามอยู่นะครับแต่เกรงว่า ระยะเวลาที่ทางพวกเราต้องเตรียมตัวเนี่ยนะกลัวจะไม่ทันนะครับก็เลยต้องแจ้งนะเป็น ในในระบบซูมไปก่อนนะครับส่วนหนังสือเนี่ยก็เดี๋ยวจะนำเรียนเป็นระบบอีกครั้งหนึ่งนะครับ จากการร่างเกณฑ์ประกวดนะครับของผู้นำการเปลี่ยนแปลงเนี่ยเมื่อ ที่ผ่านมานะครับตัวคณะกรรมการเนี่ยท่านท่านได้มีการปรับปรุงนะฮะตัวของแนวทางไว้นะครับแล้วก็จัดทำเป็นเกณฑ์นะของการให้คะแนนเนี่ยนะครับ ให้ให้มีความเข้มข้นขึ้นนะครับแล้วก็สามารถที่จะตัดสินใจได้แล้วก็มีอำนาจในการจำแนกนะฮะว่าใครน่าจะเป็น best of the best นะครับ ก็คือในเกณฑ์สี่ด้านนะครับในเกณฑ์สี่ด้านเนี่ยนะครับก็จะประกอบไปด้วยนะบทบาทของแกนนำของผู้นำการเปลี่ยนแปลงในการกระตุ้นให้ชุมชนเนี่ยมีส่วนร่วมในการบริหารจัดการ บริการบริการจัดการชุมชนนะฮะแล้วก็พึ่งตนเองได้ในการสร้างความมั่นคงทางอาหารนะครับ ซึ่งซึ่งในบทบาทเนี้ยนะครับซึ่งในบทเนี้ยจะมีคะแนนเนี่ยอยู่สี่สิบนะฮะจริงๆเกณฑ์เราจะไม่ฟิกนะฮะว่าข้อนี้ห้าคะแนนสามคะแนนอะไรย่อยนะครับเพื่อเพื่อให้คณะกรรมการเนี่ยได้มีโอกาสในการใช้การซักถามนะฮะแล้วก็ ดูนะฮะดูจากข้อมูลต่างๆแล้วก็ดูจากการนำเสนอด้วยนะครับซึ่งซึ่งในบทบาทของผู้นำนะฮะที่จะกระตุ้นให้มีส่วนร่วมเนี่ยเขาจะดูถึงศักยภาพ ของผู้นำในการพัฒนาชุมชนนะครับในหลากหลายมิตินะครับเนื่องจากว่าภูมิสังคมแต่ละที่ก็ไม่เท่ากันนะครับก็จะดูในภาวะผู้นำนะครับ หรือที่เรียกว่า leadership เนี่ยฮะดูการนำการเปลี่ยนแปลงนะครับในฐานะที่เป็น change agent นะครับดูกลไกว่าเขาใช้กลไกอะไรในการทำงานบ้าง ดูการขับเคลื่อนนะครับในการได้โครงการและก็กระบวนการต่างๆดูการบริหารจัดการแบบมุ่งผลสัมฤทธิ์นะครับ ซึ่งซึ่งปกติแล้วเนี่ยงานเราเนี่ยถ้าเป็นโครงการก็จะเห็นแค่ใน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 ระดับของผลผลิตนะครับอันนี้จะมองไปถึงผลลัพธ์แล้วก็ตัวของผลสัมฤทธิ์เลยนะครับดูธรรมาภิบาลนะฮะของของการทำงานด้วยนะครับ แล้วก็ในส่วนนี้ ท่านก็ให้ใช้แนวของตัว เอฟ เอ โอ นะครับเรื่องของการสร้างความมั่นคงทางอาหารนะครับซึ่งซึ่งเป็นหลักสากลเลยนะครับในสหประชาชาติในส่วนของปริมาณคุณภาพความต่อเนื่องและการกระจายทั่วถึงนะครับ ส่วนในข้อที่สองนะครับก็ในเรื่องของการบริหารจัดการชุมชน ของผู้นำการเปลี่ยนแปลงเนี่ยที่ให้ชุมชนในเข้มแข็งตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงก็จะดูในระยะสามเดือน ที่ได้ดำเนินการนะครับจนถึงปัจจุบันเนี่ยว่าเราได้ดำเนินการอะไรไปบ้างนะครับ ว่าการพัฒนาชุมชนนี้เราใช้หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงอย่างไรนะครับตลอดจนการบรรลุถึงเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืนนะครับหรือ เอส ดี จี เนี่ยนะครับซึ่งมีทั้งสิบเจ็ดเป้าหมายเนี่ยก็จะดูการขับเคลื่อนไปในคราวเดียวกันนะครับนอกจากนี้นะครับก็เชื่อมไปถึงนะฮะความสอดคล้องกับ บี ที จี ก็คือการพัฒนาชุมชนเนี่ย หลักของการทำงานพัฒนาซึ่งจะเป็นรอยต่อกับแผนพัฒนาเศรษฐกิจสังคมฉบับที่สิบสามนะครับ ซึ่งตรงนี้ก็ประกอบไปด้วยตัว Bio นะฮะตัว Circular และตัว Green Economy นะครับซึ่งเชื่อว่าทุกชุมชนที่ผ่านเนี่ยเราก็วิเคราะห์แล้วล่ะก็มีสอดคล้องกับหลักพวกนี้อยู่แล้ว นะครับแล้วก็การพัฒนาชุมชนที่สอดคล้องกับหลักภูมิสังคมนะครับต้นทุนทางสังคมนะครับซึ่งแต่ละที่เนี่ยต้นทุนก็จะไม่เท่ากันนะครับทั้งในเรื่องของทรัพยากร ธรรมชาติทรัพยากรมนุษย์นะครับหรือตัวของ ทุนทางสังคมนะฮะความสมัครสมานความสามัคคีตลอดจน บริบทของชุมชน นะครับ นอกจากนี้นะครับก็จะมีเพิ่มมานะครับซึ่งให้กรรมการเนี่ยเดี๋ยวให้ให้สามารถวินิจฉัยได้ง่ายขึ้นนะครับเราก็จะมีการจัดทำข้อมูลในระบบ สาธารณชุมชนซึ่งอาจจะต้องขอให้ทางจังหวัดนะฮะร่วมกับอำเภอร่วมกับร่วมกับหมู่บ้านที่ประกวดเนี่ย ทำนะฮะในลักษณะของ Google Map นะฮะคือยิงเข้าไปแล้วรู้ว่าในแต่ละหมู่บ้านตำบลที่เราไปทำเนี่ยนะครับมันมีอะไรบ้างอยู่ในนั้นเลย นะครับแล้วก็ในส่วนที่สามนะครับ ก็คือการขยายผลการขับเคลื่อนการสร้างความมั่นคงทางอาหารให้ต่อเนื่องเนี่ยเขาจะพิจารณาจากผลการดำเนินงานโครงการหนึ่งแสนอันนี้ หนึ่งแสนบาทที่เราให้ไปเนี่ยนะครับจะต้องรบกวนทางจังหวัดเนี่ยส่งตัวโครงการที่ได้รับอนุมัตินะครับแล้วก็สรุปผลมาด้วยนะฮะก็ผลที่ทำบริหารโครงการเนี่ยโดยโดยท่านผู้นำเนี่ยต้องมีส่วนร่วมเนี่ยนะครับตรงนี้ก็จะเป็นเป็นคะแนนที่สำคัญเลยนะครับว่าถ้าได้หนึ่งแสนไปแล้วเนี่ยทำไปได้ขนาดไหนละนะครับแล้วก็ใช้เทคนิควิธีการใช้หลักปรัชญาพระชุมชนใช้กระบวนการ ต่างๆเนี่ยนะครับของชุมชนอย่างไร นะครับแล้วหลังจากนั้นก็จะดูแผนตามข้อเสนอนะฮะของโครงการหนึ่งล้านบาทอันนี้ก็จะดูตัววิชั่นนะฮะของของผู้นำนะครับดู ลักษณะของความคิดของผู้นำต่างๆว่าลักษณะความคิดของเขาเนี่ย มีแผนที่จะทำงานด้านนี้อย่างไรต่อไปนะครับ แล้วส่วนที่สามก็คือชุมชนเนี่ยสามารถเป็นต้นแบบในการต่อยอดขยายผลให้ยั่งยืนได้อย่างไรนะครับอันนี้ก็คือเมื่อชุมชนเราเป็นชุมชนที่ชนะเลิศแล้วเนี่ยนะครับต้องมีความเป็นต้นแบบนะเป็นตัวอย่างให้กับชุมชนได้อื่นๆได้นะครับเหมือน ตำบลโกงธนูนะครับซึ่งเป็นที่ดูงานเป็นที่เรียนรู้นะของคนทั่วไปได้นะครับนอกจากนี้ก็จะมีคำถามนะครับที่เรียกว่า extra point เนี่ยของกรรมการผู้ทรงวุฒิซึ่งซึ่งเป็นปลายเปิดไว้นะครับส่วนนี้ก็จะเป็นคะแนนอีกสักห้าสิบคะแนนนะครับซึ่งบางทีเนี่ยท่านกรรมการเหล่านี้ท่านเคยประกวดมาเยอะนะครับอย่างท่านไมตรีอินทสุดเนี่ยท่านก็ประกวดคะแนนรางวัลการมีส่วนร่วมของทุกหน่วยงานนะฮะประกวดเป็นกรรมการประกวดของกพลเนี่ยท่านก็มองว่าชุมชนของเราเนี่ยมันจะ คะแนนจะแทบจะใกล้เคียงแพ้ชนะเป็นจุดทศนิยมนะครับแต่คำถามพิเศษเนี่ยก็จะเป็นคำถามที่คล้ายๆว่าเหมือน ดูจุดอ่อนเลยนะครับว่าในชุมชนนะจุดอ่อนมันคืออะไรยกตัวอย่างนะฮะในช่วงของ ที่ผ่านมาเกิดโควิดไหมในชุมชนนั้นนะครับมีผู้ติดไหมแล้วก็ถ้ามีติดกระบวนการของชุมชนก็ทำอะไรกันบ้างอย่างเงี้ยยกตัวอย่างนะครับ ซึ่งเราสามารถเอางานกระบวนการที่เราเคยทำเนี่ยเข้าไปเกื้อกูลเข้าไปสร้างการพึ่งพาตนเองในชุมชนได้อย่างไรพวกนี้คำถามตรงนี้ก็จะเป็นคำถามที่ท่านผู้ทรงแต่ละท่านเนี่ยท่านจะมีการ create นะครับแล้วก็เพื่อที่จะ ใช้คัดเลือกนะฮะตัวตัวของ ไอ้คณะกรรมการผู้นำการเปลี่ยนแปลงได้อย่างแท้จริงเลยนะครับในส่วนนี้ก็ ในในในข้อสี่เนี่ยก็จะใช้ประสบการณ์นะของท่านผู้ทรงที่ที่เข้ามาเป็นกรรมการทุกท่าน นะครับ ตอนนี้ใน รายละเอียดนะเดี๋ยวเราก็มา มาไล่ถามกันนะไล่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 สอบถามกันนะครับเอาทั้งหมดก่อนนะครับว่าเรากำหนดไว้วันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายนเนี่ยหกสี่เนี่ยก็จะเป็นวันประกวด วันแรกนะครับ ก็ในช่วงเช้าก็จะเป็นเรื่องของการ ทดสอบระบบนะฮะเตรียมความพร้อมของพื้นที่คณะกรรมการต่างๆก่อนนะครับแล้วก็ สิบสาม สามสิบ สิบสี่ ศูนย์ศูนย์ เนี่ยก็จะเป็นพิธีเปิดนะครับโดยท่านอธิบดีกรมการชุมชนก็ลักษณะการเปิดก็จะเป็นการให้กำลังใจครับเพราะว่าจริงๆแล้ว สิบแปดตำบลที่เข้ามาก็ถือว่าเป็นสุดยอดอยู่แล้วฮะ จริงๆแล้วน่าจะจบแค่นี้นะครับพอดีเราก็ทำให้ challenge อีกนะฮะก็ให้เป็นรางวัลระดับประเทศไปเลยนะครับหลังจากนั้น สิบสี่จุดหนึ่งศูนย์ นะฮะก็หนึ่งชั่วโมงนะฮะเราก็จะมีการประกวดนะฮะตามเขตตรวจเลยฮะไล่ลำดับเขตตรวจเลยกาญจนบุรีฉะเชิงเทราชัยภูมินะครับจะมีการเว้นช่วงไว้สิบห้านาทีนะครับอันนี้การเว้นช่วงเนี่ย นะครับก็จะเผื่อว่าทางคณะกรรมการนะฮะเขาจะมีการถกถกถกแถลงการเพิ่มเติมหรือว่าเพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมนะครับเนื่องจากว่าเราใช้ตัวของเทคโนโลยีนะครับบางครั้ง นะครับมันจะมีความขลุกขลักอยู่บ้างนะครับเราก็จำเป็นจะต้องมีการพักสักสิบห้านาทีเผื่อคณะกรรมการได้เข้าห้องน้ำห้องท่าด้วยอะไรด้วยนะครับ ในส่วนนี้การประกวดเราก็ทีแรกเราจะเหมือนว่าออกกึ่งโฆษณาประชาสัมพันธ์ไปเลยนะในแนวของ Facebook Live หรืออะไรแต่เรามองว่าการแข่งขันมันหลายวัน มันอาจจะทำให้จังหวัดที่อยู่จังหวัดแรกๆเนี่ยเสียเปรียบเพราะฉะนั้นเราก็จะใช้การลิงก์เข้าไป เฉพาะจังหวัดที่ประกวดนะครับเพื่อเพื่อไม่ให้ใครได้เห็นนะครับและกรรมการทั้งชุดเนี่ยรวมทั้งเจ้าที่ด้วยแล้วก็จะเก็บ ตัวของข้อคำถามเป็นความลับไว้หมดเลยเพื่อไม่ให้มีการได้เปรียบเสียเปรียบกันนะครับ อันนี้วันที่สามสิบมิถุนายนก็เป็นวันที่สองนะครับก็จะมีนครสวรรค์นราธิวาสเพชรบูรณ์นะครับ แล้วก็พักเที่ยงเสร็จก็จะมีพะเยาร้อยเอ็ดลพบุรีนะครับก็เป็นวันที่สองนะครับสามสิบมิถุนายน ส่วนหนึ่งกรกฎาคมก็ช่วงเช้าก็ลำพูนสกลนครสตูลนะครับแล้วก็ช่วงบ่ายก็จะเป็นสมุทรปราการสมุทรสงครามสระแก้วนะครับ แล้วก็วันที่สองกรกฎาคมนะครับในช่วงเช้าก็จะเป็นสุราษฎร์ธานีหนองบัวลำพูอุบลราชธานีนะครับ แล้วก็จะพิจารณาในวันนั้นเลยนะฮะวันที่สองกรกฎาคมนะฮะในช่วงเย็นก็จะมีการพิจารณานะครับแล้วก็รวมคะแนนให้แล้วเสร็จ แล้วก็เสนอนะครับแล้วก็เสนอท่านอธิบดีนะฮะได้ลงนามประกาศผลเลยนะครับ อันนี้ลักษณะของกรรมการเราใช้กรรมการนอกทั้งหมดนะฮะกรรมการคนนอกทั้งหมดเลยนะครับ ซึ่ง ซึ่งกรรมการทั้งสิบเอ็ดท่านเนี่ย
เริ่มการเข้าสู่
นะครับ ก็ ในส่วนของฝ่ายเลขาก็ในส่วนของสถาบันก็จะเป็นแค่ฝ่ายเลขานะครับไม่เราก็จะ ให้สงวนสิทธิ์นะฮะก็จะให้ท่านกรรมการที่เป็นคนนอกเนี่ยได้เป็น ผู้ที่มีบทบาทในการให้คะแนนนะครับแต่ว่าเรามีประสบการณ์ ในการประกวด ไอ พี เอ หรืออะไรมาก่อนนะครับก็อยากจะให้เป็นมุมมองจากข้างนอกแล้วก็ อยู่ ไม่ไม่อยู่ภายใต้แรงกดดันต่างๆนะครับ คราวนี้ตัวประธานก็นะครับก็มีฉันทามตินะครับเขาให้ ท่าน ดรนิรัตน์ จงวิสุเวชเนี่ยนะครับซึ่งเป็นอดีตอธิบดีกรมการพัฒนาชุมชนเนี่ยนะครับเป็นเป็นประธานของคณะกรรมการประกวดในชุดนี้นะครับแล้วก็คณะกรรมการ ท่านอื่นก็ประกอบไปด้วยท่านไมตรี อินทสุดนะครับซึ่งก็ท่านก็เป็น อดีตนะฮะปลัดกระทรวงพัฒนาสังคมนะครับแล้วก็ท่านก็ อยู่ในแวดวงของกระทรวงมหาดไทยโดยเป็นผู้ว่าการจังหวัดมาหลายจังหวัดเป็นรองปลัดกระทรวงมหาดไทยมาก่อนนะครับแล้วก็นะครับท่านดำรงตำแหน่งสำคัญสำคัญนะครับในในในกระทรวงเราแล้วก็เป็นครูบาอาจารย์แล้วก็นอกจากนี้ท่านก็ยังเป็นคณะกรรมการนะฮะให้กพลในการประกวดกิจกรรมต่างๆนะครับ นอกจากนี้ก็จะมีดร.คณิษฐากาญจนรังสีนนท์นะครับซึ่ง ในในช่วงของปีสี่สิบเนี่ยในช่วงที่ฟองสบู่แตกนะครับ ทาง World Bank เนี่ยหรือให้ให้หรือ ไอ เอ็ม เอฟ เนี่ยให้เราทำในเรื่องของความเข้มแข็งชุมชนด้วย นะครับนอกเหนือจากให้เงินกู้มานะครับองค์การชุมชนก็มีบทบาทในการทำโครงการสมัยนั้นนะเรื่องของความเข้มแข็งชุมชนหรือเรียกว่า เซอร์แคปเนี่ยในยุคนั้นท่านท่านดร.นิฐาก็ถือว่าเป็นแม่ทัพใหญ่นะครับเขียนตำรับตำราเรื่องความเข้มแข็งชุมชนมากมายนะครับ แล้วก็ท่านที่สี่นะครับก็คือท่านพลเอกนเรนทร์ สิริภูบาลนะครับท่านเป็นผู้บัญชาการหน่วยทหารพัฒนานะครับซึ่ง นพคก็มีบทบาทมาทำงานร่วมกับกรมการพัฒนาชนนะฮะในเรื่องของขุดโคกหนองนาแล้วก็หน่วยเนี้ยก็เป็นหน่วยที่ทำงานพัฒนาเป็นหน่วยทหารหน่วยเดียวที่ทำงานพัฒนา ก็จะมีความลุ่มลึกนะฮะในในเรื่องงานพัฒนาชุมชนเป็นอย่างดีนะครับ แล้วก็ อีกท่านหนึ่งนะครับก็คืออาจารย์คณิตธนูธรรมเจริญนะครับอาจารย์คณิตทุกวันนี้ก็ยังเป็นที่ปรึกษานะฮะให้กับกบลนะฮะ ซึ่งท่านเนี่ยใช้ ตลอดชีวิตราชการท่านอยู่ที่ที่ศูนย์ศึกษาการพัฒนานะฮะของพระเจ้าอยู่หัว ในพื้นที่ของผู้ต้องไคอันเนื่องมาจากพระราชดำรินะครับ ท่านก็ ถือว่าเป็นครูบาอาจารย์คนหนึ่งนะครับในแวดวงการพัฒนานะครับ นะครับนอกนอกจากนั้นก็จะเป็นที่ปรึกษาท่านอธิบดีนะครับท่านอาจารย์วรวรรณนะฮะโรจนไพบูลย์ท่านอาจารย์พิเชษฐ์โสวิทยสุกุลนะครับ แล้วก็มีสื่อนะฮะตัวแทนสื่อก็จะมีคุณสร้อยฟ้าอุศกลทิพย์นะครับแล้วก็ ท่านตัวแทนจากองค์ธนูนะครับก็คือท่านนายกบรรหารนวรัตน์แล้วก็ท่านปลัดแสงจันทร์ระวังจิตนะครับอันนี้ก็จะเป็นทีมนะครับเป็นทีมในการขับเคลื่อนงานในวันนั้นนะครับในการที่จะประกวดนะครับท่านกรรมการแต่ละท่านเนี่ยตอนนี้เอาข้อมูลเบื้องต้นเนี่ยของ ของหมู่บ้านเราเนี่ยทั้งสิบแปด สิบแปดตำบลเนี่ยไปอ่านจนละเอียดเลยนะครับคราวนี้ ในส่วนนี้นะครับท่านทำการบ้านหนักมากนะครับหนักมากนะครับเหลืออย่างเดียวนะฮะที่ท่านยังไม่ไปแค่นั้นเองไปไปดูหมู่บ้านในขณะนี้แค่นั้นเองนะครับแต่หลายท่านนะครับเคยรับราชการมาหรือทำงานในภาคสนามมาเนี่ยนะพื้นที่เหล่านั้นนะท่านท่านบางท่านเนี่ยก็เคยไปกับครบทุกหมู่บ้านเหมือนกันนะครับ คราวนี้ในส่วนถัดไปก็คือจะเรื่องของการบริหารจัดการเวลาการประกวดนะฮะ นะฮะ
หนึ่งชั่วโมง
ครับการบริหารจัดการเวลาการประกวดเนี่ยก็เราจะใช้เวลาหกสิบนาทีนะครับ หกสิบนาทีเนี่ยก็ทางคณะกรรมการเนี่ยวันนั้นได้ประชุมกันนะครับได้ให้คำแนะนำว่า ให้แนะนำตัวตัวอย่างสั้นๆนะฮะไม่ไม่ต้องแนะนำทุกคนนะฮะ คือไม่ใช่ว่าผู้นำมีสิบห้าคนแนะนำทุกคนเลยนะครับมีท่านนายอำเภอมาท่านผู้ว่ามาท่านผู้การจังหวัดหรือใครมาเนี่ยไม่ต้องแนะนำทุกคนขนาดนั้นนะครับก็ให้สั้นๆเลยว่าเรียนคณะกรรมการการประกวดผู้นำการเปลี่ยนแปลงระดับดีเลิศนะครับแล้วก็แนะนำชื่อนะครับทีมก็เลยนะฮะก็คือทีมตำบลนะฮะจุดๆนะฮะอำเภอ แล้วก็จังหวัด นะครับแค่นั้นเลยฮะเพื่อกระชับเลยนะครับ ส่วนส่วนการทำคลิปนะฮะ ก็ให้ให้ให้บริหารเวลานะครับว่าในส่วนการนำเสนอการประกวดเนี่ยนะครับก็นำเสนอได้หลังแนะนำตัวเสร็จเนี่ยก็อีกยี่สิบนาทีก็นำเสนอได้ทุกรูปแบบเลยนะครับถ้าสามารถออกแบบได้หมดนะครับจะใช้ วี ซี ดี PowerPoint ใช้รูปแบบการแสดงหรืออะไรเนี่ยเพื่อสื่อสารให้เขารู้จักการทำงานของเราเนี่ยท่านก็ใช้ได้ทุกรูปแบบเลยนะครับ แล้วก็ในส่วนอีกห้านาทีก็เป็นโค้งสุดท้ายก็แกนนำก็สรุปนะครับแล้วก็อีกสามสิบนาทีนะฮะคณะกรรมการก็จะซักถามนะครับเพราะฉะนั้นเราก็หกสิบนาทีการบริหารก็นะครับสามสิบถ้าจะมีเวลาเวลานำเสนอก็คือสามสิบนาทีนะครับการซักถามก็จะเกิดขึ้นอีกสามสิบนาทีนะครับ อันนี้รูปแบบของการประกวดก็คือเราก็ใช้รูปแบบเดิมนะฮะใช้ใช้ซูมนะฮะใช้ระบบซูมนะครับซึ่งเชื่อว่าแต่ละที่ก็คุ้นเคยกันแล้วล่ะนะครับ แล้วก็ ในส่วนนี้นะครับเราจะต้องมีการจัดส่งรูปเอกสารนะฮะที่เป็นรูปเล่มเนี่ยนะครับซึ่งเดี๋ยวทางทีมงานนะครับของศูนย์วิทยาบริการเนี่ยจะได้นำนำเรียนรายละเอียดอีกทีหนึ่งนะครับก็ให้ส่งในรูปของ พี ดี เอฟ นะฮะแล้วก็ PowerPoint แล้วก็คลิปวิดีโอนะฮะมามาที่ศูนย์วิทยานะครับภายในวันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายนนะครับเวลา สิบเจ็ดจุดศูนย์ศูนย์ น นะทางอีเมลข้างล่างนะครับ คือจริงๆแล้วเนี่ยที่เรายังขาดอยู่ก็คือในเรื่องของโครงการใช่ไหมอย่างตัวของโครงการที่อนุมัติเนี่ยถือว่าเป็นสิ่งสำคัญเลย อันนี้คือบททดสอบเลยว่าได้ตังค์ไปแสนหนึ่งแล้วเนี่ยผู้นำเขาบริหารโครงการกันยังไงนะคณะกรรมการนี่อยากรู้มากเลยว่าเขามีกระบวนการทำงานของเขายังไง นะครับแล้วที่สำคัญโครงการอีกล้านบาทเนี่ยนะครับถ้าได้ไปเนี่ย เขาเขาจะทำอะไรบ้างอันนี้ถือว่าเป็นส่วนสำคัญนะฮะที่คณะกรรมการอยากได้มากนะครับ แล้วในส่วนของ ตัวของ ข้อมูลสารสนเทศนะครับข้อมูลสารสนเทศก็เช่นเดียวกันเนื่องจากว่าคณะกรรมการ กังวลมากเลยเนื่องจากว่าแต่ละท่านเนี่ยเป็นบิ๊กเนมเท่านั้นเลยนะครับท่านท่านกลัวความผิดพลาดในการตัดสินใจไงเพราะว่าท่านไม่ไม่มีโอกาสได้ไปลงดูได้ได้ได้ด้วยตาของท่านจริงๆ นะครับเราทำการการซูมเนี่ยเหมือนเสมือนจริง